พี่น้องแบ่งใส่กระปุกก่อนครับ เพราะว่าสิเอาไปกินกรุงเทพฯ นี่สิลงกรุงเทพฯครับพี่น้อง ให้พี่น้องนี่ผ่าเคิ่งซะก่อน มันใหญ่คักโพดนี่ เบิ่งได้อเบิ่งเด้อ หัวใหญ่ครับ ผ่าเคิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง หัวใหญ่นี่ <laughs> สูตรใครสูตรมันนะครับ พู้น เบิ่งพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง บ่าวเป้ลูกอีสานครับ มื้อนี้ครับผมสิพาพี่ๆน้องๆสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง มาคั้นส้มผักพี่น้องนี่ บ่าวเป้สิบอกว่าคั้นส้มผักเป็นหยังคือคั้นพี่น้อง เพราะว่าผักหอมหมู่นี้บ่าวเป้ปลูกไว้สวนหลังเฮือนพี่น้อง ปลูกสองหม่องพี่น้อง อยู่ในสวนหน้าบ้านทางพู้นกับอยู่หลังเฮือนพี่น้อง เผอิญมันเป็นหัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งในเปียงแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง ปลูกเองนะครับ นี่มาเบิ่งได้เลยนี่ มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง ผักหอมแบ่งกับผักหอมนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งอันนี้ผักนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาก่อนอื่นก่อนเฮาสินั่นพี่น้อง ก่อนเฮาสิคั้นพี่น้อง เฮามาหั่นซะก่อนพี่น้อง ครับ เริ่มกันเลยครับ อุปกรณ์สิเป็นหัวหอมต้นหอมนี่ครับ กะหล่ำนะครับ มะเขือ ผงชูรส แล้วก็เกลือนะครับ และที่สำคัญคือข้าวเหนียวครับผม และอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับพี่น้องก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ พี่น้องครับ เฮาก็สิมาหั่นหัวหอม หั่นหอมก่อนนี่ครับนี่ แต่บ่าวเป้สิมักแบบว่า เฮาสิหั่นสั้นๆก็ได้ หั่นยาวๆก็ได้เด้พี่น้อง นี่ แต่บ่าวเป้ก็สิหั่นประมาณนี้ครับ พี่น้องเดี๋ยว ผักงามงามพี่น้องเอ้ย งามกระดอกกระเดี้ย กระเดี้ยกระดอ ครับ ให้พี่น้องนี่ผ่าเคิ่งซะก่อน มันใหญ่คักโพดนี่ เบิ่งได้อเบิ่งเด้อ หัวใหญ่ครับ ผ่าเคิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง หัวใหญ่นี่ <laughs> สูตรใครสูตรมันนะครับ พู้น เบิ่งพี่น้อง หัวบักใหญ่เลย แต่ผู้ใดมัก พี่น้องครับต่อไปกะหล่ำครับ โอ้มีดหน่อยพี่น้องเอ้ย มีดหน่อยอยู่ครับบ่มีดบ่ใหญ่ปานใด โอ้ยกะหล่ำ พี่น้อง ผู้ใดมักตอนหน่อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่เด้อนี่ เบิ่งได้บักหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พี่น้องเราต้องล้างก่อนครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปล้างก่อนนะครับ นี่ครับ บักเขือ บักเขือนี่ครับต้องใส่บักเขียน้ำพี่น้องบักเขีย เขียคืนเพิ่นเอิ้นว่าบักเขียคืนพี่น้อง แล้วแต่คนมักหรอกครับว่าไผสิใส่จั่งใดแต่ว่าบ่าวเป้มักก็ใส่นี่แหละครับพี่น้อง เขียคืนน้ำเด้อครับพี่น้องเอาไหนออกน้ำเด้อครับพี่น้อง น้อง ล้างผักก่อนเด้อครับนี่ ใส่น้ำสะอาดเฮาพี่น้อง ล้างผักก่อนพี่น้อง เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีขี้ดินเนาะ ที่ล้างหนึ่งน้ำสองน้ำก็เอาที่เฮาชอบเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวเป้ก็สิล้างสองน้ำพุ่นล่ะครับก่อนสิคั้นเนาะครับเพราะว่า ย่านมันมีขี้ดินย่านมันแหย ผักกาดก็ต้องล้างพี่น้อง ล้างคือกันครับ ได้ใส่ผักกาดหัวหนึ่งพี่น้องบาง นี่พี่น้องบัดนี้เฮาสิเอาเกลือใส่ โอ้พี่น้องได้เต็มชามใหญ่เลยครับ หลายครับ นี่พี่น้อง ส้มผักครับ <laughs> นี่ส้มผักนำบ่าวเป้ครับผม สูตรพิเศษพี่น้อง นี่เฮาบีบจั่งซี้มันสิไล่ได้ไล่ความหืนของผักออกไปเนาะพี่น้องเนาะ จากหลายๆว่าหั่นพี่น้องเหลือน้อยแล้วบัดนี้ มันสิมีสองสูตรพี่น้อง ก็คือเฮาสิล้างออกก็ได้ หรือเฮาบีบเอาน้ำออกแล้วก็เฮามาใส่นี่เลยก็ได้พี่น้อง มาใส่ชามที่เฮาเตรียมไว้เลยก็ได้พี่น้อง นี่พี่น้อง เริ่มได้แล้วครับ หรือบางคนก็สิล้างความเค็มออกเด้อพี่น้อง สิใส่น้ำล้างออกเนาะครับ แต่ว่าเป้ก็อยากล้างอยู่ดอกว่า สิล้างออกจากน้ำอยู่ เดี๋ยวจั่งเฮาปรุงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตาแซ่บบ่พี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งได้แปลงล่ะ โอ้ยเบิ่ง แล้วละน้ำหนึ่งเนาะพี่น้องวันนี้เขาก็เข้าใส่เข้าจุ่มน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง เข้าจุ่มน้ำจักหน่อย
บีบบีบบีบ
เอาน้ำมาใส่จักหน่อยนะบัด
แต่บ่ใส่น้ำหยังมันมีน้ำอยู่
มันมีน้ำแล้วล่ะวะพี่น้องเนาะ
บ่ต้องใส่บีบบีบจักหน่อยเออ บีบจักหน่อยเออ
เดี๋ยวเข้ากันเข้ากัน พอล่างมันหมดแล้วอันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผงชูรสเฮาสิใส่พร้อมกับน้ำหมวกพุ่นเนาะครับพี่น้องเฮาปรุงพุ่นเลย ใส่ซ้ำอีกเลยเนาะ
ตำขึ้นมาทีละดี
พี่น้องนี่
เออจังซี่ล่ะบ่ต้องล้าง
นี่พี่น้องนี่ สูตรไผสูตรมันแต่ว่าสูตรบ่าวเป้นี่คือแม่พาเฮ็ดมาสิพี่น้องนี่
เออบีบลงเลย
นี่พี่น้อง
แล้วก็น้ำหมวกใส่ชูรสโรยแล้วก็เกลือใส่ว่าซิมเบิ่งซิมน้ำเบิ่งว่ามันพอดีบ่เท่านั้น
นี่พี่น้อง สูตรบ่าวเป้ลูกอีสาน พี่น้องครับ โอ้จากเต็มซ้ำยากเดี๋ยวนี้ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวใส่ดอกให้จังซีมพี่น้อง ใส่หลายก็สิเข้มบ่นั่นดอกพี่น้องเฮาจังซีมเอาพอเฮาจังเพิ่มเนาะพี่น้อง วันนี้ผงชูรสครับ ผงนัวนี่ครับพี่น้องนี่ผงนัว ผงนัวนะครับ วันนี้จุดสำคัญเรานี่พี่น้องครับผมนี่คือน้ำหมวกน้ำหมวกก็คือน้ำซาวข้าวเนาะพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ ใส่หมดเลยเนาะพี่น้อง อุ้ยสูตรนี้เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องสูตรเด็ดเลยพี่น้องนี่ นี่ บัดนี้เฮากะสิ นี่ครับ ว่าแล้วก็สิซีมเด้อพี่น้องบัดนี้ใส่น้ำหมวกแล้วนะครับ ใส่น้ำหมวกใส่ผงชูรสแล้ว นี่ครับให้มันนั่น ท่วมผักพี่น้อง มันท่วมผัก สูตรบ่าวเป้ลูกอีสานเลยพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเป็นแล้ว มื้อแลงกินได้เลยดินี่ <laughs> สูตรพิเศษครับ สูตรพิเศษ ครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปคั้นส้มผักของบ่าวเป้ลูกอีสานสูตรพิเศษคือใส่น้ำมวกนะครับ พี่น้อง ใส่น้ำมวกเฮานี่แหละครับพี่น้อง เป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเป้แหน่เด้อครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากเฮ็ดตามบ่าวเป้ก็เฮ็ดได้ครับ พี่น้องแบ่งใส่กระปุกก่อนครับ เพราะว่าสิเอาไปกินกรุงเทพฯ นี่สิลงกรุงเทพฯครับพี่น้อง ไปกินกรุงเทพฯพี่น้อง ที่แรกใส่ซามแล้วบัดนี้ก็เลยไปเปลี่ยนใจ <laughs> เปลี่ยนใจเอาใส่กระปุก เพื่อที่จะเอาลงกรุงเทพฯง่ายๆพี่น้อง โอ้ กระปุกบ่หมดแดดเลยนี่
หมดอยู่ดอก น้ำมาใส่
โอ้ บ่หมดดอกยาย เราจะกินน้ำ
บ่หมดดอก เก็บเอาน้ำมาใส่ น้ำใส่แล้วก็จุๆ แล้วก็ซิมมันก่อนว่าสิพอดีบ่
ซิมเรียบร้อยแล้วจ้า เอาน้ำใส่ด้วยนะครับพี่น้อง เราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่าวเป้สิเอาลงเทพพี่น้อง ก็ใส่อันนี้เรียบร้อยแล้ว ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วก็ปิดพี่น้อง ได้ปุกหนึ่งเต็มๆเลยพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับผมพี่น้อง ส้มผักสูตรบ่าวเป้ลูกอีสานครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดกะเฮ็ดตามบ่าวเป้ได้เด้อครับ สูตรนี้สูตรเด็ดพี่น้อง น้ำสาวข้าว สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับผม